สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะ หลังจากที่ดองงานไม่ลงคลิปมานานแสนนานนะคะ วันนี้ก็ อ่า วันนี้หอมไม่ได้อยู่ที่ห้องนะ วันนี้มาที่บ้านญาติที่ในเชียงรายนี่แหละ ก็เลยมันจะสงกรานต์แล้วเนาะ แล้วที่ห้องก็ นักศึกษาส่วนมากเขาก็กลับบ้านกัน เราก็เลยมาบ้านญาติวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะ เตรียมงานเพื่อที่จะไป เข้าวัดนะคะ ทำบุญเนาะ สงกรานต์ปีใหม่ ถ้าเป็นสงกรานต์ก็คือจะเป็นปีใหม่ของ ชาติพันธุ์ไทยเขินนะคะ เป็น เป็นล้านนาแบบนี้นะคะ ปีใหม่ก็จะเป็นสงกรานต์เนาะ ปีใหม่ของเรานะ ถ้าเป็นแบบ ทางไทยนี่ก็จะเป็นปีใหม่ก็คือ ธันวาเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปีใหม่เหมือนปีใหม่สากลนะคะ ถ้าเป็นเชียงตุงก็คือ ถ้าเป็นปีใหม่จริงๆก็จะเป็น สงกรานต์นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวอยู่ ทำกับข้าวกินข้าวตอนกลางวันกันนะคะ ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวจะทำงานห่อข้าวแอปอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรบ้าง แล้วก็พรุ่งนี้ไปวัดเขาจะมีพิธียังไงบ้างนะคะ ส่วนวัดที่นี่ก็ จะเป็นวัดที่เป็นคนไตมา อาศัยอยู่เยอะนะคะ แถวนี้ แล้วก็ วัดก็จะมีเหมือน พิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนเชียงตุงนิดนึง แล้วก็ผสม ของไทยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันไปด้วยนะจ๊ะ มาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำเค้กไข่นะคะ เพิ่งไปซื้อไข่มาเมื่อกี้ ทำเค้กไข่ไป ไปวัดพวกนี้ ตอกไข่นี่ต้องระวังนะคะ ไม่งั้นก็จะแตก ว้าว ห้าฟอง สูตรนี้จะใส่อยู่ที่ห้าฟองนะคะ ห้าฟอง เสร็จแล้ว มาแล้วนะตอนนี้เราจะมาเริ่มตีไข่กันต่อ
สิบบาท
ห้าสิบบาทก็ดีซื้อ
มันมาให้ตอนทุนมันแป้งขนาดกาซึ่งมันได้สามร้อยพันนะ
ก็ต้นก็กูหนึ่งสามร้อยอ่ะ
โอ้สามร้อยต้องอันนั้นหันร้อยห้าสิบอันไหน
เอาก็ร้อยห้าสิบไง
กดนั่นไงกดตอนทุนมันขนาดกาซึ่งแป้งขนาดนั้นแป้งไปอ่ะ
ก็ให้ซื้องานฝีมือ จริงๆเขาให้ทำก้อยก็ไรอยู่เนี่ยเป็นไม้อันเด่นไม้จิ้มอันเด่น อันนี้
ใหม่ให้เรากา อันนี้ก็ตัดแล้วสื่อเล่นนะมาให้เราก็ไรเนี่ยเออก็เป็นใหม่
ไอ้กระดาษคำๆนั่นแหละ มันอะไรอ่ะ ลืมใส่กลิ่นวานิลา เราจะมาดูกันไฟ อบเท่านี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะกำลังอบอยู่ ต้องรองน้ำด้วย
เขาก็จะไปเจอ ทำอย่าง
จะแพ็คอันนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็มันมีทั้งอันใหญ่ทั้งไม่ท้อมต้องใส่ก็ได้เนี่ย ใส่ตานๆก็ได้อันนี้เขาก็ก็ยัดน้ำมดมันเนาะ นี่จะมาแพ็คนี้ ตรงนี้จะเอาไปถวายพระนะจ๊ะ ทำบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตัวไอ้นนท์นนท์ จ้ะ สวยงามสวยงาม
เสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม อันนี้เป็นขั้น เสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ นี่จะเป็นกลุ่มขนมเปี๊ยะ และอันนี้ก็จะเป็น เค้กไข่ของเรานะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เอาไปเก็บไว้ก่อน เห็นไหม ประมาณนี้ อันนี้เอาไว้กินนะจ๊ะ
ไหนอ่ะ
นี่นะคะ กำลังทำข้าวแอป ห่อข้าวแอปอยู่
เปิดให้หน่อยดิ ที่ที่ดูมันมันมันนี่ยังมัน
นี่นะ นี่นะ ห่อห่อกันแบบนี้เนี่ย เป็นแป้งข้าวเหนียว
เอ้า หมดเกมอยู่ไหนแม่
ห่อแบบนี้
ป้าป้า
แบบนี้
ป้าป้า คือ มัน มัน นี่ยัง
ทำแบบนี้นะจ๊ะ พวกนี้ก็เอาไปทำบุญที่วัด
มันจะจับ
ส่วนหิ้งพระนะคะ หิ้งพระเขาก็เก็บกวาดเลย เก็บกวาดเอาลงมาหมดหมดเลยนะคะ หม้อน้ำดอกไม้อะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็เตรียมไว้นะคะ พวกนี้ตื่นเช้าสักประมาณตีสี่ตีห้าก่อน เช้าเช้าอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ เขาเรียกว่าที่บ้านบอกว่าจะมี เจ้าใหม่จอมใหม่ก็คือมี ปีเก่าพ้นไปแล้วปีใหม่ก็คือมีแต่สิ่งดีๆอะไรเข้ามานะคะ ปกปักรักษาบ้านเรือนเรานะคะ อันนี้ก็ผลไม้พวกนี้จะเอา ไหว้พระ นี่นะจ๊ะ มาต่อกัน อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตุง แต่ที่บ้านจะเป็นเอาใบไม้ไผ่นะ ก้านไม้ไผ่ แต่ว่าที่นี่เป็นก้านอะไรอะ เขาเรียกว่าก้านอะไรไม่รู้ จะเป็นแบบนี้นะ เมื่อวานซอยตุงละ ซอยตุงเพิ่งเสร็จ เราจะมาซอยตุงกัน โอ้ มัน พันกันหมดเลยอะ อยู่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 ยังไงอะ ไม่แจ้ว อันนี้เรียกว่าตุงปีใหม่นะ เห็นไหม มีหลากหลาย ตุงปีใหม่ เริ่มมัดกันละ เห็นไหม เป็นรูปคน ก็มัดตามปลายอันนี้นะ พรุ่งนี้ก็ต้องเอาไป ไปไว้ที่กองทรายไปปักกองกองทรายนะพวกนี้ โอ้ ทรายยังไม่ได้ไปเอาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่บ้านนี้ก็ได้ เพราะว่ามีทรายที่บ้านอยู่ ล้างล้างน้ำแล้วก็เอาไปร่วมกับคนอื่นที่วัดก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงมดมดมด เออ ต้องหาอะไรปักนะจ๊ะ ทำอย่างนี้ไม่ได้ ต้องมีอะไรปักนิดนึง ไปหาที่ปักก่อนนะ นี่จ้ะ ไปหาที่ปักที่ปักไหนนะ เอา เอาเก้าอี้ ทำแบบนี้น่าจะโอเค โอ้ย นี่นะจ๊ะเสร็จแล้ว ประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยแมงมุม เสร็จแล้วนะจ๊ะ ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม สวยงามแล้ว อันนี้ก็เก็บไว้แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็ เอาไปวัดนะจ๊ะ